ประกาศประชาชนจังหวัดชลบุรีที่เดินทางไปงานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 4 เมษายน ให้กักตัวหรือไปตรวจโควิด งานเข้าแล้วครับ ผมไปตั้งแต่วันที่ 20 กว่าเลยอะ แล้วก็อยู่ถึงวันที่ 4 เลยครับก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่รับผิดชอบตามสังคมนะครับ ผมเองก็เดี๋ยวจะไปตรวจ ดูว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วงาน Used Car Show เนี่ย จะอยู่อีกโซนหนึ่งของ มอเตอร์โชว์แต่ มันก็มีการเดินปะปนกันไปนะครับสามารถเดินได้แล้วผมเองก็เข้าไปในงานตัวมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับก็รับผิดชอบทางมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบเพื่อส่วนรวมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะไปตรวจโควิดกันนะครับก็รู้สึกหน่อยๆนิดนึงว่า เราเข้าไปอยู่ในสุ่มเสี่ยงแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับเพื่อความสบายใจด้วยเรามีลูกเล็กนะครับแล้วก็มีทีมงานอีกเยอะ แล้วก็มี ลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อรถที่300 การาจด้วยเพื่อความสบายใจเราก็ พยายามจะ สร้างความสบายใจโดยการเดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิดกันว่าจะเป็นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเรารอไปดูผลแล้วกันว่าตรวจออกมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวในการ ไหนๆผมก็ เป็นคนหนึ่งในสุ่มเสี่ยงและในกลุ่มสุ่มเสี่ยงในงานนี้ด้วย ก็อยากจะถ่าย เล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันว่าการไปตรวจเป็นยังไงอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรในการ ที่จะไปตรวจโควิดนะครับ
ค่ะ Contact Center รัตนวรรณรับสายค่ะ
ค่ะอยากสอบถามเกี่ยวกับการตรวจโควิดนะคะว่าต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างคะก่อนไปตรวจอะค่ะ
ก็เตรียมเอกสารบัตรประชาชนนะคะกรณีทำประวัติใหม่นะคะ
ค่ะถ้ามีประวัติ
ถ้ามีประวัติอยู่แล้วก็ไม่
ค่ะ
มาตรวจได้เลยมันจะมีสองแบบค่ะแบบ drive thru กับแบบ OPD คุณผู้หญิงสนใจตรวจแบบไหนนะคะ
ได้ทูกับ OPD แตกต่างกันยังไงคะคุณพยาบาล
ได้ทูจะนั่งตรวจบนรถไม่ต้องลงจากรถจะลดการสัมผัสเนี่ยค่ะผลก็จะได้ผลแลบอย่างเดียวแต่ราคา
ค่ะ
3,240 บาท แต่ถ้าตรวจแบบ
ค่ะ
OPD จะต้องลงจากรถมาพบแพทย์ที่ OPD นะคะ
ค่ะ
ราคา 4,100 บาทแต่ใช้วิธีการตรวจแบบเดียวกันเลยคือสวอปจากโพรงจมูกนะคะทราบผล 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วกำไรจะไม่เครียดเลยนะคะถ้าเขาประกาศว่าในมอเตอร์โชว์เนี่ยมีคนที่มาเดินงานแล้วติดโควิดแล้วแบบว่า เป็นโควิดกลับไปอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ที่กำไรเครียดที่สุดคือเขาประกาศว่าพริตตี้ในบูธ ติดโควิดนะคะ ทำไมก็เลยคิดว่าน่ากลัวล่ะค่ะ พี่แชมป์ น่ากลัวไหม
ไม่เขาติดบูธไอ้นี่อะไรนะ บูธเกี่ยวกับ บูธน้ำยา
น้ำยา
ใช่
มีบูธอื่นด้วย
ไม่บูธน้ำยา
แล้วไปได้ไปน้ำยาบูธนั้นมาหรือเปล่า
ล่าสุด ไม่ได้ไปแต่บูธพวกพริตตี้ชั้นนำ
บูธอะไรมาบ้างอะ
<laughs> ผมชอบแนวแบบว่า inter brand
เห็นไหมคะเนี่ยแหละน่ากลัวที่สุดค่ะ คือเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวกำไมจะให้ทีมงาน 300 Garagelife ทุกคนที่ไปมอเตอร์โชว์แล้วก็ที่อยู่ใกล้คนที่ไปมอเตอร์โชว์ค่ะ ตรวจหมดเลยเพื่อความชัวร์ของทุกคนเลยเนาะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องฆ่าเชื้อโรคโควิดอ่ะไล่รถทุกคันเลย
แต่ตอนเนี้ย ค่ะเครื่องอบโอโซนเนาะ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวไล่ใช่เดี๋ยวไล่ทำทุกคันเลยแล้วก็ในตัวโชว์รูมด้วยทั้งหมด จับตรวจหมด
แต่คนที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะติดโควิดในตอนนี้นะคะ
ช่างกล้องครับ
คุณนั่นแหละแหม
<laughs>
อยากเป็นอารมณ์
ขอบัตรประชาชนนะครับ
เด็กไม่มีบัตรประชาชนได้ไหมคะ
มีเอกสารที่ยืนยันตัวตนไหมครับ เป็นรูปถ่าย
ไม่มีค่ะ
เด็กเพิ่ง4 ขวบอะครับ
ไม่มีใบแจ้งเกิดใบสูติบัตร
ลูกสาว ไม่ได้เอามาเลยครับ
ไม่ได้พกมาเลยค่ะ
มีเป็นรูปถ่ายไหมครับ รูปถ่าย
มีอาการมาไหมคะไข้เจ็บคอ
อ๋อไม่มีแค่เหมือนแบบว่ารู้สึกเหมือนไม่สบายนิดหน่อยค่ะ
อันนี้ได้มีการใกล้ชิดกับคนที่เป็นไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
มีหรือเปล่าพี่แชมป์
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
อันนี้
อันนี้เปลี่ยนจากโรงพยาบาลนครธนมาที่นี่เพราะว่าตรงที่โรงพยาบาลนครธนคิวเยอะนะครับก็เลยมาที่ บางกอก9แทนนะครับซึ่งก็มาได้ตรวจเลยนะครับเปิดเวลา 8 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ เพื่อนตบไหล่เมื่อกี้เห็นปะ สำหรับใครที่มานะครับก็เตรียมบัตรประชาชนมาส่วนเด็กก็สูติบัตรแจ้งเกิดนะครับมาให้เรียบร้อย ตอนนี้เป็นปัญหาแล้วครับ อันนี้คือปัญหาแล้วครับ ไอ้แสบปวดฉี่นะครับ
คือจริงๆแล้วสำหรับคนที่ตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโควิดนะคะ โรงพยาบาลเขาก็จะโทรแจ้งว่าคุณเป็นโควิด คุณต้องการรักษาโรงพยาบาลที่คุณตรวจไหม หรือคุณประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลไหน เขาก็จะทำการติดต่อให้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปเองนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็ลดการแพร่กระจายของเชื้อ เราก็ต้องรอทางโรงพยาบาลเนี่ย เขาส่งรถมารับเราเพื่อเข้าโรงพยาบาลไปรักษาตัวค่ะ ทีนี้ก็มันก็เหมือนลุ้นเลยนะ เพราะว่า เอาจริงๆก็แอบกังวลน่ะ พอรักษาตัวขั้นต่ำก็ต้องมี 14 วันใช่ไหมคะ แล้วเราเป็นคนที่มีลูกเล็กกับมีธุรกิจที่ต้องดูแล มันรู้สึกว่ามันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งหมดค่าตรวจ 9,000 บาทครับสำหรับ3ท่านครับ
เก็บเชื้อบริเวณโพรงจมูกผู้หญิงจะรู้สึกแสบนิดนึงนะคะแต่สักพักจะดีขึ้นระหว่างเก็บเชื้อหายใจทางปากได้ไม่ต้องเกร็ง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะจะกลัวลูกสาวคนเดียวเนี่ยแหละค่ะพี่ ต้องมีกรี๊ดแน่เลย
ที่เหลือสวมหน้ากากด้วยนะ ขออนุญาตนะคะ แป๊บนึง เรียบร้อยค่ะ อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
ค่ะไม่โวยวายนะ
Oh no Oh no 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 oh
นะคะหายใจทางปากได้นะไม่ต้องเกร็งนะคะ เรียบร้อยค่ะ คนที่สามใครติดคะ
มาครับ
เอามันต้องล็อกแหละ
มา
อืม
เสร็จแล้ว
เก่งมาก เยี่ยมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณข้าวกันเลย ผมบอกเลยครับการตรวจที่ยากที่สุดคือนี่แหละ ใครหลายๆคนที่มีลูกจะรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ
ติดกันนะ
แต่เราต้องตรวจเพราะว่า เราต้อง
ถึงแม้ว่ากลัวจะไปซื้อไอติมแมคโดนัลด์มาได้
รับผิดชอบ ต่อสังคมเพราะว่า
งั้นหยุดน้อง
ลูกสาวผมเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอาร์เบอร์วิชนะฮะ
เจ็บนิดเดียว แม่รู้แม่ก็โดนเหมือนกัน
ซึ่ง ถ้าเราไม่มีการตรวจหรือ
ช้าไหมว่าของแม่ไม่ติดเนี่ยเพิ่งอันตรายแต่มันมีแค่
ไม่มีผลตรวจที่ปลอดภัยเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ลูกเราไปเรียนหนังสือใช่ป่ะ หลายๆคนก็ไม่สบายใจถ้าผมเองมีเพื่อน
แป๊บเดียวมันจะดีขึ้น
ของลูกสาวผมเนี่ย
ยาเข้าไปฆ่าเชื้อโรค
แล้วพ่อแม่เขาไปอยู่ในกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงแล้วไม่ตรวจอ่ะผมก็ไม่พอใจเหมือนกัน
ข้างเดียว
ใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้ลูกสาวผมก็มาทำเรื่องการตรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอผลก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เจอมันลูก
ได้เลยไหมคะ
แจ้งผลได้เลยครับผมของคุณทรงวิทย์ป่ะครับ
อันนี้ขออนุญาตแจ้งผลของคุณทรงวิทย์
ครับ
ลาภพาทรัพย์ไพศาลนะคะ
ครับผม
ผลปกติดีนะคะ ไม่พบเชื้อนะคะ
ครับผมแล้วของอาริยาครับ
แล้วก็ของคุณอาทิชนันปะคะ
ครับใช่ครับ
ของคุณอาทิชนันผลปกติดีค่ะ ไม่พบเชื้อนะคะ
ครับแล้วของอาริยาครับ
ค่ะแล้วก็ของเด็กหญิงอริยา
ครับ
ผลปกติดีค่ะ ไม่พบเชื้อค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวผมรบกวนนิดนึงครับอย่างมีใบ paper ไหมครับพอดีผมจะไปให้ทางโรงเรียนนะครับผมของน้องชาม
อ๋อ
แล้วก็ของผมด้วย
เดี๋ยวนะคะ คือทั้งสามท่านนี้คือต้องการใบ paper ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ จะส่งไปทางเมลที่คุณผู้ชายแจ้งไว้นะคะ
ได้เลยครับได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
เป็นที่เป็นซูเปอร์นะคะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งผลให้ตามนี้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้โหเฮียตื่นเต้นชิบหายเลยกูกลัวชิบหายแล้วเมื่อกี้พี่บอดติ๊กเกอร์โทรมาว่าเป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะทุกคนรอผมคนเดียวเลยเพราะว่าถ้าผมเป็นอ่ะทั้งคณะยูทูบเบอร์ทั้งคณะเลยไอ้แจ็คแป๊บโอเอยอะไรเอยหลับครับก็ปลอดภัยสบายใจได้นะทีมงานทุกคนก็สบายใจแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอไปบอกเมียก่อนว่าติดเชื้อดีกว่า
ฮัลโหล
เขาโทรมาแจ้งกันนะกำไรผลนะ
โทรแจ้งเลยเหรอ
เออ พี่แชมป์รอดชามรอด
ทำไมของอะไรไม่แจ้งอ่ะ
ก็ของกำไรไม่รอดไง ของกำไร
เอาดีๆพี่แชมป์
ผ่านผ่านผ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอเอาดีๆดิแม่กดตีน
รอดรอดรอดเรารอดเรารอดเรารอด
ทำไมมันไม่โทรเข้าเบอร์กำไรอ่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะส่งเข้าอีเมลซุปเปอร์ตีนไก่กำไรอะ เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยค่ะคืออะไร
ผมไม่เป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าผมเป็นคนดีไม่ยุ่งกับผู้หญิงใดๆทั้งสิ้นในงานมอเตอร์โชว์ครับอย่างที่คุณกำไรเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกครับ
ไม่ยุ่งหรือว่ากำไรไม่รู้
ไม่ยุ่งเลยครับผมเดินก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวครับถ้าคนเห็นผมใน 300 กะลาด
ก้มหน้าก้มตาอะไร ไม่จริงพี่แชมป์มันพากำไรจูงมือเดินไปเอาปากกาที่บูธกรุงศรีพิตตี้พูดว่าอะไรรู้ไหมเอาไป3แท่งแล้วนะ
ในบูธ ยังไม่ได้เอาเลยสักแท่งเลยครับ
แล้วเขาจะพูดขึ้นมาได้ยังไง
เขาไม่ได้พูดนี่หูฝาดครับ ผมรอดครับคือผมเป็นคนที่ใฝ่ฝักใฝ่ในธรรมะมองแต่พื้นอย่างเดียว
ผมเป็นคนดีไม่ห่าง
ครับก็เลยไม่มีเชื้อนะครับแล้วก็เราไม่เคยเที่ยวผับไม่ได้ไป
เราไม่เคยเที่ยวบาร์
ขยันแต่ทำงานครับ อ่ะพูดหน่อยดิเป็นไงความรู้สึก
ก็โล่งใจนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่กำไรอ่ะไม่สบายพอดีมันเลยทำให้กำไรยิ่งกังวลเลยว่าเราติดหรือเปล่าเราเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วที่แบบ ที่กลัวที่สุดนะไม่ได้กลัวว่าตัวเองอ่ะติดแล้วมันจะเราจะหายป่วยไหมหรืออะไรไหมแต่ที่กลัวกลัวมากๆคือเราเนี่ยติดแล้วเราไปเจอคนอื่นคนอื่นจะติดต่อจากเราไหมถ้าเกิดเราเกิดเป็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันสำคัญมากแล้วมันละเอียดอ่อนมากๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลังจากจบงานมอเตอร์โชว์ก่อนจะมีข่าวเรื่องมีคนเป็นโควิดเนี่ยเรามีการเจอน้องยูทูบเบอร์หลายๆคน
โอ้โหถ้าผมเป็นก็ทั้งสะเทือนวงการอ่ะบอกเลย
คือชวนน้องมากินข้าวอะไรด้วยแล้วก็หลังจากกินข้าวเสร็จวันนั้นวันต่อมาเช้าวันต่อมาข่าวออกเลย
เราก็ตรวจเลย
ใช่คือลุ้นมากลุ้นว่าแบบเฮ้ยอย่าเป็นนะอย่าเป็นนะเพราะถ้าเราเป็นแล้วคนอื่นต้องเดือดร้อนตามอีกเยอะเลยอ่ะเนาะ
ก็ตอนนี้เราก็พยายามกักตัวปรับเปลี่ยนตัวครับอีก5วัน7วันลองดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างก็คือเดี๋ยวก็มีแอลกอฮอล์เจลที่มือนะฮะแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาแล้วกัน
ค่ะ ค่ะแต่เหมือนกับรุ่นพี่กำไรที่เคยป่วยเป็นโควิดแล้วรักษาตัวจนหายเขาก็บอกนะคะว่ามันจะไม่สามารถติดคนที่ทานอาหารครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอดื่มน้ำมากๆคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีวิถีชีวิตประจำวันแบบนี้ค่ะหนึ่งอย่างเลยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์รอดสูงกว่าคนที่สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงนอนน้อยแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่มอเตอร์โชว์อ่ะเราเป็นโซน
ค่ะ
outdoor
ถูก
เพราะมันร้อนโควิดอยู่กับความร้อนไม่ได้
ค่ะ คือกำไรไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าในโซนที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นด้านหลังมันเป็นโซน outdoor ซึ่งอากาศค่อนข้างร้อนมากแล้วก็อากาศไม่อับเพราะว่ามันเป็น outdoor อากาศมันถ่ายเทตลอดใช่ไหมคะทำให้เชื้อเนี่ยมันคงแบบว่าไม่สามารถจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นได้เนาะพี่แชมป์เนาะแค่ใส่แมสก็ไม่พออยากให้ทุกคนล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่มีความเสี่ยงก็งดเจอเพื่อนฝูงก่อน นะคะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
งดเจอก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ก็แต่ผมสบายแล้วครับเรื่องกลางคืนผมไม่ไปไหนอยู่แล้วผม ดูลูกทุกวันครับ
แค่ช่วงนี้หรือเปล่าคุณ
ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ดูอยู่อันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวพื้นฐาน
ทำไมต้องตัดบทแบบนี้เลยเหรอ
เตรียมตัวพื้นฐานแล้วกันสำหรับคนที่อยู่ในสุ่มเสี่ยงนะ
ค่ะ
ก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อสังคมแล้วกันครับก็ผมก็จะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สุขอนามัยใช่ไหม
สุขอนามัย
สุขอนามัยนะฮะเพื่อให้ ส่งผลต่อรอบข้างดีเราไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นแล้วกันครับ
ถูกค่ะ
ครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะฮะโควิดรอบ3มาแล้ว
ค่ะ
พอการที่เราไม่ติดโควิดแล้วหนึ่งเราโล่งใจแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไปก็คือเราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิดยอดขายเราไม่รู้จะเป็นยังไงฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยฝากกดติดตามกด
ค่ะ
Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยอยากจะให้กำลังใจเราครับทำไงครับคุณกำไร
อยากจะให้กำลังใจเราใช่ไหมคะง่ายๆเลยค่ะก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้เราค่ะแล้วก็กำลังใจที่ดีที่สุดคือการอุดหนุนมาซื้อรถเราค่ะ
แล้วก็ให้ FC 300ในคอมเมนต์ด้วยฝากติดตามช่องกำไรใจดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับโควิดกลับมารอบ3ใครที่หาขนมทานเล่นตุนไว้ที่บ้านนะคะกำไรจะขายปูอัดกรอบค่ะทางเพจกำไรใจดีเราเดี๋ยวจะไปแปะแอดไว้ที่หน้าเพจ300 Garagelife ใครที่อยากจะอุดหนุนนะคะก็เข้าไปอุดหนุนกันได้
ได้ครับประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ
บ๊ายบาย